สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับมา วันนี้มาออกไม้ครับ คู่กายลำใหม่ครับมาวันนี้ตามคำเรียกร้องของนานานะ มาดูกันว่าวันนี้จะหมานไหมคู่กายลำใหม่ปืนศูนย์ครับกับการใช้ปืนศูนย์ครั้งแรกนะมาดูกันนะ วันนี้จะมารีวิวคร่าวๆครับ <laughs> นี่นะครับไม้ประดู่ครับพี่ๆนะ ไม้ประดู่ทั้งลำนะครับปืนศูนย์นะไม่ใช่ไก่ระฆังนะเป็นไก่ธรรมดาครับ10ข้าง ยางไอรางยาว130ทิ้งปลาย40ชัก50นี่นะครับ มาดูกันว่าจะหมานไหมกับการใช้ปืนศูนย์ครั้งแรก ไปเราไปลองกันเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา ไป <laughs> มาเรามาลุ้นกันครับ กับการใช้ปืนศูนย์ครั้งแรกนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ มา ชมไปพร้อมๆกันครับ เพราะไม่เคยใช้ปืนศูนย์ด้วยนะครับ มาดูกันว่าจะแม่นไหมได้ปืนศูนย์มาก็ช่วงปลาไม่ค่อยมีแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่า จะมีปลายิงได้ยิงหรือเปล่านะ <laughs> ไปครับ ยางก็ยางอ่อนๆนะครับเพราะว่า ยางมากับปืนเลยเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ยังไม่ ค่อยถนัดเท่าไหร่นะปืนศูนย์นะ เดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันเลยครับว่าจะหมานไหมวันนี้นะ ช่วงนี้น้ำก็แห้งลงเยอะครับ ปลาก็หายากครับช่วงนี้โอ้โห เพราะว่าน้ำมันแห้งเนาะทีนี้เขาก็เนี่ยมาดักรอบกันไว้แล้วก็บางทีก็หว่านแหแล้วก็ใส่ตะข่าย เยอะครับ ทีนี้ปลามันก็จะเงียบๆหน่อยเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้มาเปิดตาปืนศูนย์ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามาได้ช่วงหน้าแล้งแบบนี้หาตัวยากครับ เดี๋ยวเจอตัวไหนเราก็จะลองยิงดูก่อนนะครับ กับการใช้ปืนศูนย์ครั้งแรกเนาะ โอ้โห โอ้โห กระโดดเลย มันยังไม่ถนัดนะครับ ลงต่ำไปครับเมื่อกี้ โอ้ พลาดแล้วครับนัดแรกเหมือนเดิมครับ ยังไม่คุ้นเคยด้วยนะ โอ้ มันมองเห็นลงไปก่อน โดนไหม ดังเหมือนโดนเลยนะ ไม่โดนหรอ โอ้ ยางมันอ่อนด้วยเนาะยางมันยาวครับ เดี๋ยว เหมือนโดนนะครับ อ๋อโดน <laughs> โอ้ปลาไม่โอ้ โห โอ้น่าจะสองขาดครับพี่ๆนะ สวยๆเลย นึกว่าไม่โดนครับ สวยๆเลยนะช่อน ติดอีก โอ้ยพลาดเลยครับ นะ ตัวที่ผมยิงขาดอะ อุ้ย ไปไหนแล้วเมื่อกี้ ตัวที่ผมยิงขาดครับ มันขาดนะเมื่อกี้นะมันลอยขึ้นมาเมื่อกี้ ใส่มันจะเจ็บแผลครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะขึ้นมาไหม ใต้น้ำ โอ้ยลงไปก่อน ตัวนี้ใส่สวยอยู่นะ โดนไหม เหมือนโดนนะดังปุ๊บเลย อย่าบอกนะว่าไม่โดนอีก สายไม่วิ่งเลย เป็นเหมือนตัวนั้นนะโอ้ยสายวิ่งสายวิ่งแล้วมาครับ มาแล้วไอตัวที่ผมยิงโดนตัวแรกอ่ะมันว่ายไปว่ายมาอยู่นะครับ มันเจ็บแผลมันนะมันลอย มา ปืนอู้อีกแล้ว อีกแล้วครับพี่ๆนะโอ้โห สองตัวติดเลยอ่ะ ไซส์สวยด้วยนะไซส์เท่ากันเลยอ่ะ 3-4 ขีดอ่ะ โอ้ ขาดสองรอบแล้วครับ เสียดายปลานะครับไม่ใช่ว่า ยิงแบบ ยิงเพื่อความสนุกสนานนะครับเราก็ออกหากินนะแต่ว่ามันขาดทำ <laughs> ขาดมันก็เสียดายนะ กว่าจะได้แต่ละตัวครับ สองแต้มเลยครับ นี่ ลูกคอกใหญ่มากครับพี่ๆนะนี่ ดูแบบยังใหญ่เลยนะ คอกยังใหญ่ขนาดนี้แม่น่าจะไซโลแน่นอนครับ โอ้โหยังใหญ่เลยอะ ปล่อยผ่านครับเพราะช่วงนี้ปลามันเริ่มมีลูกคอกแล้วเนาะ ปลาก็จับคู่เริ่มวางไข่บางจุดที่น้ำไม่แห้งเนาะ บางจุด น้ำแห้งก็ไม่มีปลาบางแถวนี้มันน้ำไม่แห้งเนาะมันเหลืออยู่ประมาณ เกือบเอวอะทีนี้ปลามันก็เลย ออกลูกวางไข่แล้วเนาะเราก็จะปล่อยครับเราหาตัวที่มัน ไม่มีลูกดีกว่า ไป อันนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นพันธุ์ต่อไปถ้าน้ำไม่แห้งนะ นี่ครับพี่ๆนะ ตัวที่ผมน่าจะผมยิงขาดนะ มา ขี่รถมาเจอครับ สงสัยมันเจ็บแผลที่มันขาดนะ นี่ครับ สวยๆด้วยนะ เพราะผมยิงขาดตรงนี้แหละไป2แต้ม เดี๋ยวดึงขึ้นมาก่อนครับใช่ตัวที่มัน ขาดหรือเปล่านะ โอ้มาแล้วครับ ตัวแรกของปืนศูนย์นะ ช่วงปลาหายากครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ใช่จริงๆด้วยครับพี่ๆนะ นี่ครับนี่คือดอกเมื่อกี้นะ โอ้ให้ดูไม่ได้ครับ ขาดหนักเกินไป มันโดนใต้ท้องนะน่าจะเป็นปลาตัวที่ ยิงขาดนั่นแหละเนี่ยครับฉีกหมดเลยใต้ท้องครับ ครับ ถือว่าโอเคครับ ยังไงก็มันก็ไม่ตายฟรีครับได้กลับบ้านอยู่ ไป แต้มแรกของปืนศูนย์มาแล้วครับเปิดตา เราไปลุยกันต่อครับ น้ำมันแห้งเนาะทีนี้ปลามันก็จะข้ามไปข้ามมาแต่ว่าเขาใส่รอบไว้นะกันไว้ปลามันก็เลยไปไหนไม่ได้ เรามาลุ้นดูกันต่อครับ ยางก็ยางอ่อนด้วยนะครับเพราะยางติดมากับปืนก็เลย ได้มาก็เลยเอามาลองดูก่อนครับ เดี๋ยวจะตัดหน่อยใหม่อยู่นะ ยางมันอ่อนเกินไปครับยิงยากอยู่ ไป เรามาซุ่มดูกันต่อจะมีตัวไหม ไปครับ โดนครับ ไม่รู้กล้องจะจับทันหรือเปล่านะ <laughs> มันขึ้นจิบครับพี่ๆนั่นนะ แล้วมันกำลังจะลงนะ ไม่รู้กล้องจะจับทันหรือเปล่านะ <laughs> อู้นู่นครับอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ไอช่อนครับมาแต้มแรก เอาติดอีก ใสสวยอยู่นะนี่ครับ เต็มเต็มครับ มาแล้วครับช่อนไซส์สวยอยู่ แต้มแรกของเราครับ พอเขากั้น ไว้นะแล้วเขาใส่รอบปลามันก็ ลงไปลงมาไม่ได้มันก็จะมาติด นี่ครับ จุดนกครับ โอ้เสียดายครับ ไม่รู้ว่าจะได้ช็อตยิงหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเปิดกล้อง เกือบจะไม่ทันนะเมื่อกี้ <laughs> นี่ไซส์สวยครับ 3-4 ขีดได้นะเกือบครึ่งโลอ่ะ มาแล้วครับแต้มแรก นี่ครับพี่ธนะ ขึ้นจิบนะไซส์สวยไป ได้แล้วแต้มหนึ่งครับ ไป วันนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆเหมือนเดิมครับ ฟ้าปิดๆเปิดๆนะลมแรงด้วยครับ มาเดี๋ยวเรามาเฝ้าดูกันต่อว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่า จะมีเผื่อมีปลาล่องอีกนะ ไปครับ กับการใช้ ปืนสูตรครั้งแรกมันก็จะติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ <laughs> ยังไม่เข้ามือครับ มาเดี๋ยวเรามาเฝ้าดูกันต่อครับว่า จะมีปลาช่อน ล่องมาอีกหรือเปล่านะครับ ปลามันมองเห็นก่อนนะเมื่อกี้ แต่มันตัวไม่ใหญ่มากครับตัวนี้ตัวเล็ก ย้ายมาครับ มาแต่ไซส์เล็กเกินนะ เดี๋ยวหาเลาะดูกันครับ จุดไหนน่าเฝ้าเราก็เฝ้าครับ เพราะวันนี้ลมแรงด้วยครับแล้วก็แดดก็ไม่ค่อยมีนะ หาจุดที่มันน้ำใสๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ปลาหายากด้วยครับ เราต้องหาตุนไว้ ปลาอะไร โดนด้วย โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย เห็นเงาๆครับพี่ๆนะ ไม่รู้ปลาอะไรนะ โดนเฉย วิ่งเข้าป่าแล้ว วิ่งเข้าพุ่มไม้ อู้ปลากระสูบครับ โอ้โหนึกว่าตัวใหญ่ เห็นอยู่ใต้น้ำนั่นแหละมา หลุดไหมนี่หลุด โอ้โห บทจะโดนก็แบบนี้แหละครับ ยิงสุ่มก็โดนนะ มา โดนก็เอาครับช่วงนี้ ตัวไม่ใหญ่มากครับไกลด้วย โดนเฉย เห็นแค่เงาเงานึกว่าปลาช่อนนะตอนแรก ติด นี่ ใสสวยครับ สวยอยู่ <laughs> ไซส์ประมาณ2 นิ้ว 2 นิ้วได้ โอ้โหโดนเฉยครับไปล่องลึกด้วยนะ ไปลุยกันต่อครับ จุดละแต้มจุดละแต้มก็เอานะ โอ้ย มา ฟ้าปิดปิดเปิดเปิดครับวันนี้ มองตัวยากอยู่นะ ลมก็แรงครับเป็นคลื่นนะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆว่าจะมีหรือเปล่านะ โอ้โห ไม่ทันครับ ไซส์สวยเลย มองเห็นก่อนอ่ะ โอ้ย โดน ลองยิงสลิดดูครับ นะ ช่วงนี้หาปลายาก เดี๋ยวยิงขึ้นมาดูเห็นมัน ขี้สงสัยนะ ดูว่ามันจะใหญ่ไหม โอ้ อย่าขาดอย่าขาด อย่าขาดนั้นไงว่าแล้ว โอ้ตัวใหญ่เลยครับ มันดิ้นแรงนะมันโดนน่าจะโดนมินๆนะเมื่อกี้นะ ไซส์ใหญ่เลยนะปลาสลิด หมายนี้มีปลาสลิดนะครับแต่ว่ามัน คละกันนะตัวเล็กตัวใหญ่แต่เมื่อกี้ตัวใหญ่นะ โอ้ ขาดละแต้มหนึ่งครับ เสียดายนะ โดนด้วย มา อยู่ไหมนี่ เห็นดิ้นขาวเลยนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่ด้วยนะอยู่ใต้น้ำลองมานะ โดนไหมนี่อยู่ไหมนี่ โอ้ไม่อยู่ครับ น่าจะเฉียดๆนะเมื่อกี้ โอ้เสียดายเลยครับ น่าจะไซส์สวยอยู่นะ น่าจะโดนมินๆนะไม่ก็ลูกดอกตีหัว <laughs> เพราะมันใกล้ด้วยเนาะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ ไอชน อุ้ย ยังไม่ทันไรเลยขึ้น โอ้ยไม่โดน เสียดายครับ เล็งต่ำไปเมื่อกี้ โอ้ โดนไหม ช่อนนะเหมือนโดนเลยครับ ใช่ไหมอุ้ยโดนโดนโดน โดนครับอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ โดนครับไซส์สวยอยู่ อย่าหลุดก็พอครับหลุดยังโอ้ยยัง โอ้ยหลุดแล้ว โอ้ยหลุดแล้ว โอ้ยนึกว่าปลาหลุด ตกใจครับ ตรงนี้ตอนแรกมันมาตรงนี้ยิงไม่โดนครับ นั่งปุ๊บมาปั๊บเลยครับยังไม่ทันตั้งตัวเลย มาแล้วมาแล้ว ช่วงนี้หาปลายากด้วยครับ <laughs> ไม่อยากให้ขาดนะ เนี่ยตอนแรกมาตรงนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าตัวนี้ก็ไซส์สวยนะ อันนี้นู่นอยู่ฝั่งนู้นครับ จุดนั่งอยู่นู่นนะ มันล่องมานะ ไซส์สวยไหม ค่อยๆดึงโอ้ใสสวยอยู่ครับ ใสสวยอยู่ จะหลุดแล้ว โอเคครับพี่ๆแล้วนะ ดิ้นแรงมาก เกือบขาดอ่ะ จะขาดแล้วนี่ครับ สวยๆนะ โอเคไป 3-4 ขีดได้ครับ นึกว่าจะไม่โดน ไกลด้วย ไป มาเฝ้าดู ถ้าไม่เจอก็ จะย้ายจุดครับดูไม่ ครึ้มๆแบบนี้ครับยิงปลายาก ใช่ปลาเปล่านั่น เหมือนปลาเลยครับ ใช่ไหม อุ้ยไม่ใช่ อู้ นึกว่าปลาโอ้โห อุตส่าห์ดีใจนึกว่าปลามาเร็ว ร้อนแล้วทีนี้ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวย้ายไม้ครับ มาครับพี่ๆนะวันนี้พอแล้วล่ะ <laughs> กับการใช้ปืนศูนย์ครั้งแรกเนาะไม่ครั้งแรกหรอกครั้งที่สองแหละเพราะว่าวันแรกผมก็ มาลองทดสอบ test ระบบดูครับ test ปืนดูนะมาลองทดลองยิง อะไรดูนะครับก็ถือว่ายังไม่เข้ามือที่เท่าไหร่ครับเพราะว่าการ ใช้ปืนศูนย์ครั้งแรกเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับกำลังหัดใช้เนาะใช้แต่แรงรางครับ แรงรางซะส่วนใหญ่นะ มาลอง เห็นนะคอมเมนต์ว่าให้ลองอยากลองใช้ปืนศูนย์ดูผมก็จัดมาครับ ราคาก็ ใช้ได้อยู่ครับรางไม้ประดู่เนาะ มาดูผลงานของเราวันนี้ครับนี่ครับ ได้แค่3แต้มเองครับพี่ๆนะนี่ครับ ตัวนี้ไซส์ 3-4 ขีดอยู่นะไซส์ 2-3 ขีดใช้ป๊อกครับแล้วก็กระสูบนะ กระสูบ2นิ้วครับ วันแรกก็ยิงขาดไป2แต้มวันนี้ก็ยิงขาดไป1แต้มนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ยิงพลิกน่าจะโดนหัวนะ มันก็ลูกดอกตีหัวนะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการ ประเดิมปืนศูนย์ครั้งแรกเนาะแล้วก็ หัดใช้ด้วยครับก็ยังไม่เข้ามือดีเท่าไหร่เนี่ยครับปืนศูนย์ของเราเนาะ ทรงกำคอครับ นี่นะ เสพข้าง โอเคเนาะ ก็ถือว่า <laughs> ประเดิมได้ ไม่ค่อยดีนักเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีปลาแล้วเนาะหาปลายากครับมันก็เลย ใช้ยากหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็ไว้ สำรวจตอนนู่นอะช่วงมีปลาเยอะๆนั่นแหละครับ ถึงจะยิงมันนะจะได้ยิงเข้ามือไวๆช่วงนี้ไม่มีปลามันก็ไม่ได้ซ้อมมือเนาะ มันหาตัวปลายากแต่ก็ไม่เป็นไรได้3แต้มก็ถือว่าโอเคครับ ไว้ ตอนไหนมีปลาก็ตอนนั้นแหละถึงจะเอาออกมาใช้อีกครั้งนะครับ ก็เอาไปเข้าหมายชะโดก็ไม่ได้แน่นอนครับ แบบนี้เนาะ <laughs> เข้าพุ่มยากครับ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่ๆนะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ